โอเคก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องLike Goto นะครับผมเลิกงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ภาพ อะไรวิดีโอตอนกลางคืนบ้างนะครับผมว่ามันจะ สวยงามมันจะเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ กับกล้อง อะไรล่ะ กล้อง EKEN นะครับ H9R ไม่ได้ต่อไมค์นะครับตอนนี้ เพราะว่า ถ้าจะต่อไมค์ก็ต้อง แปลงนะแปลงแจ็ค 3.5 นะครับใส่นะ ก็จะมีเสียงลมเสียง ไม่ได้ยินเสียงผมชัดบ้างหรือเบาบ้างนะครับผมก็ขออภัยนะครับผม เรามาทดสอบ กล้อง EKEN ตอนกลางคืนกันนะครับผม หลังจากที่เราทดสอบตอนกลางวันไปแล้ว ก็ โอเคนะครับชัดนะ ไปไปไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะ 2 ทุ่ม 11นะครับ ไปไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ ก็ ไม่มีอะไรมากสักเท่าไหร่ ก็ จะว่าอะไรดี เราพูดเรื่องรถดีกว่านะโอเค ก็รถคันนี้นะ ก็ถังน้ำมันนะครับก็จะ บรรจุนะครับความจุได้ 55 ลิตรนะครับผม นะ แล้วก็อะไรอีกรถคันนี้นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อกับแอป Y Connect ได้นะครับผมของ Yamaha นะครับ เพื่อเราจะดูข้อมูลนะครับ ข้อมูล เกี่ยวกับรถนะครับก็คือ อะไรล่ะโค้ดพวกโค้ดอย่างเงี้ย ว่า แต่ว่ารถเรามีปัญหาอะไรมันก็จะโชว์นะครับผมแล้วก็มี ระบบแรงนะครับก็คือมีแข่งกันนะครับแข่งกันแบบ คนที่เข้าร่วมคนที่ เชื่อมต่อ รถกับแอป Y Connect นะครับก็จะเป็นเล่นแรงได้นะครับก็คือแรงแบบว่า ใครใช้น้ำมัน อะไรใครใช้ใคร ขับขี่ประหยัดน้ำมันกว่ากันหรือใคร เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยวันหนึ่งอย่างเงี้ย วันหนึ่งใครขับ ประหยัดกว่ากัน หรือว่าวันหนึ่งใคร ขับไกลกว่ากัน นะครับ ใครขับ เป็นแบบว่าใครขับไกลสุดนะประมาณนี้แหละเนาะ ก็ รถคันนี้ก็ลองเชื่อมแล้วนะครับก็เชื่อมดีเชื่อมติดเชื่อมดี โอเคนะครับ โอ้ VVA ขึ้นนะครับผมแบบจวดเลยนะ <laughs> มีอะไรอีกล่ะ แล้วก็ รถคันนี้นะครับ อะไรล่ะไม่ใช่รถดิแอป Y Connect นะครับที่เชื่อมต่อกับ รถนะครับก็สามารถ เวลาคุณโทรเข้าถ้าเราเชื่อมเข้ากับรถนะครับ เวลาคุณโทรเข้ามันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีสายเรียกเข้าอยู่ ด้านข้างด้านซ้ายนะครับอยู่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนั่นแหละหน้าปัดดิจิตอลนี่แหละ หรือมีข้อความอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นนะครับว่ามีข้อความส่งเข้ามานะครับผม แล้วก็จะมีบอกแบตนะครับบอกแบต โทรศัพท์เราด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกเนาะ คลิปนี้ ก็จะ ยังไงล่ะ ก็มีแค่นี้แหละ มีอะไร เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวรถอีกทีนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันตรงนั้น นะครับ รถคันนี้ก็ออกมาได้ ประมาณสักครึ่งเดือนแล้ว ครึ่งเดือนนะครับออกวันที่30มีนานะครับ วันนี้วันที่21 เมษายนนะครับผม ช่วงนี้โควิดด้วยนะ เซเว่นนี้จะปิด5 ทุ่มเปิดตี 4นะครับผม ทำไมรู้สึกร้อนเนี่ย ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เดี๋ยว จะหาวิธี ต่อไมค์ วิธี ทำให้นี่แหละเอาไมค์มานี่แหละให้มันเสียงมันชัดให้มัน อันนั้นเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายไง ก็ ครับ ไม่จะพูด ไม่มีอะไรพูดก็จะพูดไปเรื่อยๆแผลนะเรียกว่าบ่นครับ เขาเรียกว่าบ่น ตอนนี้เราก็อยู่บ้านสะอาดนะครับผม บ้านสะอาดมาไปทางกลับบ้านนะครับ เราจะหารีวิวเวลารีวิวรถอยู่นะ ไม่มีเวลาเลยอะ แบบ ไปเช้าเลิกค่ำอย่างเงี้ย เลิกดึกเลยไม่ใช่เลิกค่ำเลยเลิกดึกเลยล่ะ มืดคุณเลยมืดดำเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบ ความอะไร ทดสอบกล้องตอนกลางคืนบ้างนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ไป ไป นี้เราก็เริ่มออกจากตัวเมืองแล้ว นะครับผม ตอนนี้รถมัน ในช่วงเป็นช่วงลากินเยอะ ก็ไม่กล้าขับแรง มาก ได้ยินข่าวว่ารถคันนี้ได้ top speed เนี่ยได้อยู่ที่ 125 นะครับ ประมาณนี้นะ เดิมๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ลอง รอให้มันรันจริงๆก่อน โอเคนะเดี๋ยวจะปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนอกนั้นมันจะเริ่มมืดแล้วมันจะหมดไฟแล้วนะครับ หมดไฟทางเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเยอะครับทดสอบกล้องเฉยๆก็บ่นให้ฟังด้วยแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย